คุณต้องฝึกฝนนะ ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนนิสัยอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นิสัยเดิมที่คุณเคยทำมา มันก็ผ่านการฝึกฝนจากคุณ คุณอาจจะเถียงไม่ใช่อะครูไม่ได้ฝึกฝนมันเป็นเอง ก็ไอที่ทำซ้ำๆนั่นแหละค่ะ มันคือการฝึกฝน ถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ ก็ต้องเริ่มฝึกตัวเองในแบบที่ต้องการ เหมือนอย่างครูสมัยนึง ครูปล่อยวางไม่เป็น ครูอยากได้ผลลัพธ์ทำแล้วครูก็คาดหมายคาดเกณฑ์ไว้เลยว่าครูจะต้องได้นู่นนี่นี่นั้น แต่พอมันไม่เป็นตามนั้นครูก็เครียดวิตกกังวล จะเป็นแบบเนี้ยทุกครั้งในที่ครูตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่าง แล้วพอเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นซ้ำๆอ่ะ ครูรู้เลยว่าครูจะต้องก้าวข้ามให้ได้ เพราะไม่งั้นมันจะถูกทดสอบอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยไป แล้วครูก็มานั่งพิจารณาตัวเอง เฮ้ย ทำไมฉันเจอเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆ อ้อ ฉันทำตัวเองผิดโฟลว์เว้ย จริงๆครูต้องถามใจตัวเองนะว่าไอ้สิ่งที่ครูทำอยู่ครูสบายใจหรือครูหนักใจ เฮ้ยการเครียดวิตกกังวลเนี่ยครูหนักใจนะ มันไม่ได้เบานะ แล้วอะไรที่มันทำให้ครูเบาวะ อ๋อ มันก็คือการปล่อยไป เป็นอิสระ ก็ถ้าปล่อยไปไม่ถือ มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า แล้วทำไมฉันไม่ปล่อยเพราะอะไร ครูก็มานั่งวิเคราะห์ตัวเองนะ การที่เราจะฝึกวินัยหรือว่าทำอะไรสักอย่าง เราต้อง มานั่งวิเคราะห์ มีเวลานั่งวิเคราะห์ตัวเองไปมา แล้วให้มันตกผลึกตรงนั้น แล้วเวลาคุณเดินหน้าต่อไป มันจะไม่มีข้อสงสัยกับตัวเอง ครูก็มานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่า เพราะอะไรวะ ทำไมฉันถึงคิดอย่างนี้อยู่ ทำไมฉันไม่ปล่อยวะ อ๋อ เพราะว่าฉันคิดว่าที่ฉันใช้ชีวิตเนี่ย มันจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง เงินที่มีอยู่ในบัญชีฉันเนี่ย ถ้ามันพร่องไปเนี่ย ฉันจะรู้สึกเครียด มันต้องหามาให้เต็ม แล้วถ้ามันไม่เต็ม ฉันจะเครียดทันที ครูก็ยึดอยู่กับการคงทนคงที่อะ แต่ว่าโลกนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น โลกนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมคงที่ตลอดเวลา เราไปยึดผิดที่ พอเราทำอะไรผิด หลักของธรรมชาติที่มันควรจะเป็น เราจะทุกข์ เราจะกังวล ใจเราจะบอกเลยว่าไม่ใช่แล้ว เธอทุกข์ เธอกังวล เธอเครียดใจ เธอหนักแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่โฟนี้ โฟของ เราทุกคนมันคือความสบายใจ ความอิสระ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดทุกคนคือ ต้องการความสุข ความมีอิสระสบายใจ ผลสุดท้ายมันคือต้องการแบบนั้นทุกคน นั่นแหละคือโฟของเรา แล้วครูก็มานั่งคิดว่า เอ้ย แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ ก็ ก็ในเมื่อจิตฉันปรุงแต่งไปอย่างนั้นอ่ะ ครูก็มานั่งคิด เฮ้ย ถ้างั้นฉันก็อยู่กับปัจจุบันขณะสิวะ ใช้ชีวิตวันต่อวันไป เราจะไปปรุงแต่งอะไรสิ่งที่มันยังไม่เกิด เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เราอาจจะตายก็ได้ แต่วันนี้เรามาเครียดวิตกกังวลในเรื่องที่มันยังไม่เกิดเลย ดังนั้นก็ใช้ชีวิตวันต่อวันสิว่าใช้ชีวิตวินาทีต่อวินาที คิดถึงเรื่องดีไม่ปรุงแต่งเรื่องลบฝึก ฉันต้องฝึกว่าฝึกคิดเรื่องดี ฝึกคิด ในแง่บวก ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้ว พวกนี้ฉันต้องฝึกว่ะ เพราะว่าถ้าไม่ฝึกนะใจฉันมันจะถลำไปหาสิ่งลบทุกทีเลย มันต้องมีอะไรยึด ครูก็นั่งวิเคราะห์ตัวเอง ก็นั่งวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานะ แล้วครูก็มานั่ง เออจริงๆนะ ตัวเราก็มีคนเดียว ใจเราก็มีดวงเดียว จิตเราก็มีดวงเดียว อ่ะ ครูคิดอย่างนั้นตอนนั้น ถ้าเราถือ ทุกข์ ความสุขมันก็ไม่มา แต่ถ้าใจจิตเราถือสุข ความทุกข์มันก็ไม่มา เพราะมันคิดได้แค่ครั้งเดียว สมองเราเนี่ยมันคิด ได้ครั้งเดียว คิดเรื่องนั้นจบลง มันถึงจะไปคิดเรื่องใหม่ได้ ดังนั้น ฉันก็คิดเรื่องนี้สิวะ ฉันก็ฝึกฝนเรื่องนี้สิวะ ตั้งแต่ตอนนั้นมาครูก็ฝึกฝนตัวเอง เฮ้ย ขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว อยู่กับปัจจุบันขณะ เอ้ย เหตุนั้นมันยังไม่เกิด ฉันจะไปปรุงแต่งทำไม บางทีฉันอาจจะมีอะไรที่มัน มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับฉันก็ได้ มันอาจจะมีเหตุบังเอิญพ้องพานเกิดขึ้นกับฉันก็ได้ เป็นสิ่งดีงาม ดังนั้นฉันขอเปลี่ยนตัวเองใหม่เว้ย แล้วก็เรียนรู้หลายๆเรื่อง ครูชอบอ่านเรื่อง จิตเนาะ เรื่องกฎแรงดึงดูด เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องธรรมะอะไรพวกนี้ครูชอบ แล้วในกฎแรงดึงดูดเขาก็บอกเนาะว่าถ้าเราคิดดี เราจะดึงดูดสิ่งดี เราเป็นตัวตนแบบไหน เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เฮ้ย ลองไม่เสียหลายนี่หว่า ครูก็เลยลองทำ เออ มันสบายใจขึ้นเว้ย แล้วสิ่งที่ครูกลัวกังวลนั้น มันก็ไม่เป็นอย่างที่ครูคิดสมัยก่อนเลย มันก็มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ มันมากกว่าเดิมอีก ตอนที่ครูบล็อกตัวเองคิดกังวลกลัว มันมีแต่ลดลงลดลง เพราะว่าครูไปโฟกัสที่การขาดแคลน ครูก็ส่งสัญญาณไป เวลาครูมานั่งทำงาน มันก็ห่อเหี่ยว มันก็ไม่เต็มที่กังวลอยู่นั่นแหละ แต่พอครูปล่อยเป็นอิสระ เออ อะไรจะเกิดก็เกิดช่างมัน ปล่อยไปตามกระแสของจักรวาลที่เขาทำงานแล้วกัน ฉันก็ขอสร้างของฉันนะตรงนี้ทำอย่างเต็มที่แล้วอยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าอะไรมันจะเกิดก็แก้ปัญหาเท่าที่จำเป็น แต่ฉันจะไม่คิดปรุงแต่งเรื่องร้ายๆไปก่อน ฉันขออยู่ณตรงนี้ ตรงนี้ฉันปลอดภัย ตรงนี้ฉันแฮปปี้ดี ฉัน มีไฟใช้ มีน้ำกิน มีบ้านอยู่ โอ้ มีงานทำ มันสุดยอดแล้วตรงนี้ ขอใช้ชีวิตณปัจจุบัน เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นไง ฉันก็ไม่รู้อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ฉันขอใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ ให้มีความสุข ให้เบิกบาน เนี่ยค่ะ มันทำให้ครูสดใสขึ้นมา มันทำให้ครูปล่อยวางลงได้ เป็นอิสระ ครูสรุปสิ่งที่ครูพูดมาเนาะ อยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ต้องปรุงแต่งเรื่องใดๆ ถ้าคุณต้องการจะฝึกนิสัยตัวเองใหม่ คุณต้องฝึกค่ะ ต้องไม่ปล่อยตัวเองไปวันๆ คุณต้องฝึกแล้วมีสมาธิว่า เฮ้ย เริ่มคิดลบแล้ว ครูน่าจะตบหัวตัวเองเลย เฮ้ย คิดอีกแล้ว อะไรเงี้ย แล้วครูก็จะเปลี่ยนเรื่อง ไปคิดถึงเรื่องอื่นแทน ไปคิดถึงเป้าหมายและเจตนารมณ์ของครูแทน เอ้ย ไอสิ่งที่ฉันต้องการมันคืออะไรวะ มันก็จะเปลี่ยนเรื่องคิดไปเลย ดังนั้นขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณนั่งสมาธิบ้างเนาะ มันจะมีสติเร็ว มันจะไม่ไหลไปตามความคิดนั้น พอคุณมีสติคุณจะยั้งได้ แล้วคุณยังไม่ส่งกระแสอะไรออกไป ขอให้คุณ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝึกตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเนาะ ครูขอให้คุณโชคดี เรียนรู้แล้วเอาสิ่งที่ครูแบ่งปันเนี่ยไปวิเคราะห์พิจารณา แล้วทำให้เกิดเป็นปัญญาแล้วปฏิบัติตามนั้น ครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ